สิบเก้า พฤษภาคม กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ และกองกำลังพันธมิตร ได้นำกำลังเข้าโจมตีที่ตั้งทหารเมียนมา ค่ายมอโพเก้ บ้านจอเกทะ อำเภอแลงปอย จังหวัดผาอัน รัฐกะเหรี่ยง ตรงข้ามบ้านแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ห่างจากชายแดนไทยประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยได้โจมตีทหารเมียนมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน จนสามารถเข้ายึดพื้นที่ค่ายทหารเมียนมาได้เบ็ดเสร็จในเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ขณะที่ทหารเมียนมาหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ในสมรภูมิแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่ยาวนานในเมียนมา การแตกพ่ายของค่ายมอโพเก้ได้สร้างแรงกระเพื่อมแห่งความหวังไปทั่วภูมิภาค ค่ายทหารแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐกะเหรี่ยง และเป็นที่มั่นสำคัญของกองทัพรัฐบาลทหารมาอย่างยาวนาน ถือเป็นความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญอีกครั้งสำหรับรัฐบาลทหาร และเป็นชัยชนะที่สร้างขวัญและกำลังใจอย่างยิ่งให้กับกลุ่มชาติพันธุ์และประชาชนที่ต่อต้านการปกครองของทหาร โดยผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน อพยพข้ามมาฝั่งไทย อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว บริเวณวัดอรัญญาวาสหมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าพื้นที่ตามแผนเผชิญเหตุ และป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยทาง กองกำลังกลุ่มต่อต้าน ครับได้เข้าปฏิบัติต่อฐานของฐานเมียนมา คือฐานมอโปเก้ซึ่งอยู่ตรงข้าม บ้านแม่ต้านตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก นะครับสามารถเข้ายึดฐานปฏิบัติการของฐานเมียนมาดังกล่าว ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของ ผลกระทบกับเราก็คง ไม่มีการลุกล้ำอธิปไตยไม่มีอาวุธกระสุนข้ามมายังฝั่งเรานะครับ อย่างไรก็ตามก็จะมีผลกระทบในเรื่องของพพสมนะครับผู้หนีภัยความไม่สงบ จากจากเมียนมานะครับเข้าเข้ามายังเขตไทยยอดประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดคน นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการ ในเรื่องของได้ประสานกับ หน่วย ฝ่ายปกครองและก็หน่วยฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าเป็นพื้นที่รับผิดชอบของทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่สี่ นะครับแล้วก็เรา กองนายสวนโดยชก.ราชมนู แล้วก็ฐานพรานที่ สามสิบห้า ได้จัดกำลังเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติม นะครับได้ดำเนินการรองรับ เรื่องของพบสมเป็นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในวันนี้นะครับสถานการณ์ผมก็จะดูในเรื่องของ ผลกระทบหรือการปฏิบัติของของทั้งสองฝ่ายในในเขต ฝั่งนู้นนะครับถ้าไม่มี ความรุนแรงหรือไม่มีสถานการณ์ที่จะ นำไปสู่ความไม่ปลอดภัยนะครับผมคิดว่าทางทางเราเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกในการ ส่งกลับให้กับ ชาวเมียนมาที่อพยพข้ามฝั่งแม่น้ำเมยเข้ามากลับภายในวันนี้ครับ
นอกจากนี้ยังมีชาวเมียนมาหนีการจับไปเป็นทหารในช่วงสงคราม โดยเฉพาะคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ลักลอบเข้ามาฝั่งประเทศไทย เพื่อลักลอบเข้ามาทำงานก่อสร้างและทำงานตามโรงงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งต้องเสียค่านายหน้ารายละ สองหมื่น บาท ในการนำพาลอบเข้ามาในเขตประเทศไทย
คนนำมาสองคนจากจากที่เรือเลยมา จากเรือเขา
这样的，这样的，你你要这样的两点了。
จาก อ๋อจากจากเรือเดินมาเนี่ยมีคนนำมาสองคน ครับ แต่ตอนเราแสดงตัวจับมันหนี หนีครับ
สำหรับมอโพเก้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฐานที่มั่นทางทหารแห่งหนึ่งในรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้าน จุดยุทธศาสตร์สำคัญ และบทพิสูจน์ความเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์ความขัดแย้งที่ซับซ้อนของเมียนมา การทำความเข้าใจถึงความสำคัญของมอโพเก้จึงจำเป็นอย่างยิ่งต่อการมองภาพรวมของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและประชาธิปไตยในเมียนมา มอโพเก้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งยวดในรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นรัฐที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน พื้นที่นี้เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญทั้งทางบกและทางน้ำ เชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ภายในรัฐกะเหรี่ยงและไปยังภูมิภาคอื่นๆ การควบคุมมอโพเก้จึงมีความหมายอย่างยิ่งต่อการควบคุมการเคลื่อนไหวของกำลังพลและเสบียงของทั้งสองฝ่าย ในอดีตมอโพเก้เป็นฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมามาอย่างยาวนาน ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน และมีการวางกำลังป้องกันที่แน่นหนา ทำให้ค่ายแห่งนี้เป็นปราการที่ยากต่อการโจมตี การที่รัฐบาลทหารสามารถรักษาฐานที่มั่นนี้ไว้ได้ ทำให้พวกเขามีอำนาจในการควบคุมและสอดส่อง การเคลื่อนไหวของกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกลุ่มต่อต้านอื่นๆในพื้นที่ นอกจากนี้การยึดมอโพเก้ยังเปิดโอกาสให้ เค เอ็น แอล เอ และพันธมิตรสามารถขยายอิทธิพลและควบคุมพื้นที่ในรัฐกะเหรี่ยงได้มากขึ้น ตัดเส้นทางลำเลียงของรัฐบาลทหาร และสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ระยะยาว การยึดมอโพเก้ จึงมีความหมายเชิงจิตวิทยาอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อ และศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของกองกำลังต่อต้านในการท้าทายอำนาจของรัฐบาลทหารเมียนมา ความสำเร็จในการยึดค่ายมอโพเก้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ รายงานข่าวและแหล่งข่าวในพื้นที่ระบุว่า เค เอ็น แอล เอ ได้ทำการโจมตีอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง โดยมีการใช้ทั้งการโจมตีภาคพื้นดิน และการสนับสนุนทางอากาศจากโดรน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของ เค เอ็น แอล เอ อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ ความร่วมมือระหว่าง เค เอ็น แอล เอ และกองกำลังพันธมิตรอื่นๆ ที่ต่อต้านรัฐบาลทหาร เช่นกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะ การผนึกกำลังและความสามัคคีของกลุ่มต่างๆ ที่มีเป้าหมายเดียวกัน ได้สร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลต่อกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมา การเสียฐานที่มั่นที่แข็งแกร่ง เช่นมอโพเก้ ย่อมส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของรัฐบาลทหาร และตอกย้ำถึงความท้าทายที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ การที่ เค เอ็น แอล เอ สามารถยึดมอโพเก้ได้ ทำให้สมดุลอำนาจในรัฐกะเหรี่ยงเปลี่ยนแปลงไป กองกำลังต่อต้านมีอำนาจควบคุมพื้นที่มากขึ้น และสามารถกดดันรัฐบาลทหารได้อย่างหนักหน่วงยิ่งขึ้น แม้ว่าการยึดมอโพเก้จะเป็นชัยชนะของฝ่ายต่อต้าน แต่ในช่วงที่มีการสู้รบ พลเรือนในพื้นที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงและการพลัดถิ่น การสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย และให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับประชาชนชาวเมียนมาที่ต่อต้านการปกครองของทหาร การยึดมอโพเก้เป็นสัญญาณแห่งความหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้ และการต่อสู้ของพวกเขากำลังได้รับผลตอบแทน หลังจากยึดครองมอโพเก้ได้แล้ว สิ่งที่ตามมาคือการรักษาและใช้ประโยชน์จากฐานที่มั่นแห่งนี้ เค เอ็น แอล เอ และพันธมิตรจะต้องวางแผนเพื่อป้องกันการโจมตีตอบโต้จากรัฐบาลทหารเมียนมา และใช้มอโพเก้เป็นจุดเริ่มต้นในการขยายอิทธิพลไปยังพื้นที่อื่นๆ การยึดมอโพเก้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการต่อสู้ การสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในเมียนมายังคงเป็นกระบวนการที่ยาวนานและซับซ้อน การเจรจาการสร้างความเข้าใจ และการยอมรับในความหลากหลายของชาติพันธุ์ และอุดมการณ์ทางการเมือง เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า ชัยชนะครั้งนี้จึงเป็นการเติมพลังครั้งใหญ่ให้กับ เค เอ็น แอล เอ และกองกำลังต่อต้านอื่นๆทั่วประเทศ แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และความหวังในชัยชนะเริ่มเบ่งบานขึ้นอีกครั้ง เพราะการสูญเสียค่ายมอโพเก้ทำให้รัฐบาลทหารสูญเสียฐานที่มั่นที่สำคัญในรัฐกะเหรี่ยง จึงส่งผลต่อความสามารถในการควบคุมและปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ การยึดค่ายมอโพเก้ถึงแม้จะเป็นชัยชนะที่มีความสำคัญ แต่การต่อสู้ในเมียนมายังคงอีกยาวไกล รัฐบาลทหารเมียนมายังคงมีกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก และอาจมีการตอบโต้เพื่อพยายามยึดคืนพื้นที่ การรักษาและขยายผลของชัยชนะครั้งนี้ จึงเป็นความท้าทายที่ เค เอ็น แอล เอ และพันธมิตรต้องเผชิญต่อไป เพราะความพ่ายแพ้ที่มอโพเก้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความอ่อนแอ และความท้าทายที่รัฐบาลทหารกำลังเผชิญอยู่ ท่ามกลางแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกประเทศ ชัยชนะที่มอโพเก้ได้จุดประกายความหวังให้กับผู้ที่ต้องการเห็นเมียนมาเป็นประเทศที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าด้วยความสามัคคีความมุ่งมั่นและยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้เสมอ และแสงแห่งอิสรภาพกำลังส่องประกายท่ามกลางความมืดมิด การแตกของค่ายมอโพเก้จึงไม่ได้เป็นเพียงข่าวการยึดค่ายทหารเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและการเริ่มต้นของบทใหม่ในการต่อสู้เพื่ออนาคตของเมียนมา ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ